ดูคันครับอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะปลาอะไรครับ เห็นแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแล้วครับดูครับดูคันดูคันจะหัก โอ้ ดูครับ โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรน่ะโอ้ ปลาไหลครับโอ้ ดูครับดูครับโอ้ยแต้มแรกครับแต้มแรกของวันนี้ครับผม สวัสดีครับ นึกวิถีคนบ้านนอกนะครับผมวันนี้ก็ จะมา ปักเบ็ดนะครับผม ก็หมายที่ ผมจะใส่ตรงริมคลองนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ก็วันนี้นี่ครับผม หมายสวยครับไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ เดี๋ยว จะใส่ขึ้นมานะครับผม นี่ครับ ไม่รู้จะ มีหรือเปล่านะครับผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยว ช่วยกันลุ้นนะครับผมวันนี้ก็มากับน้องบัสนะครับผม นี่ครับผม บัสสุดหล่อนะครับผม ไปเดี๋ยวเราปักเบ็ดด้วยกันครับผม
เดี๋ยวมือมันเนอะ
นี่นะครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผม ก็เป็นไส้เดือนนะครับผม ดูครับตัวสวยๆนั่นเลย สักคำไหม <laughs> มาครับ วันนี้ดูฝีมือระหว่างน้องบัสกับผมนะครับว่า ใครจะเด็ดกว่ากันนะครับ เอา เอา โต้น้ำ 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 เอา เอาเลย เอาเลย <laughs> ดูครับ อยู่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้อย่างง่ายครับ ไม่ยอมใส่ครับ แต่จะอย่าใส่ฝั่งนู้นก็ ดูครับ เฮ้ย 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 ดู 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 ดูครับ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย ดู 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 ดูคันครับ ดูคันครับ นี่ครับ อุ้ย ดูคันครับ อุ้ย อุ้ย ตัวอะไรอะ ปลาอะไรครับ เห็นแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย แล้ว แล้ว แล้วครับ ดูครับ ดูคัน ดูคันกับหัก โอ้ ดูครับ ดู โอ้ย โอ้ย อะไรน่ะ โอ้ ปลาไหลครับ โอ้ ดูครับ ดูครับ โอ้ย แต้มแรกครับ แต้มแรกของวันนี้ครับผม โอ้โห เดี๋ยวครับ แต้มแรกของวันนี้เลยครับผม โอ้ย ใหญ่เลย ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้ย นี่ครับผม โอ้ย โอ้ย ใหญ่จริงๆครับ ดูครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับผม มาดูร่องรอยการผสมพันธุ์นะครับ นี่ครับ จะแดงนะครับผม น่าจะเป็นตัวเมียครับผม โอ้ย ครับ หลังแรกของวันนี้เลยนะครับผม โอ้ หมานครับ ไปดูหลังต่อไปเลยครับ นี่ของน้องบัสนะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับผม น่าจะติดแล้วนะครับผม ฮะ ติดดิ ก็ติดเลย ดึบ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 เลยว่ะ ติด บ่ติดแต่ โอ้ย เล็มเหยื่อ เรียบร้อย พลาดแล้วครับ เฮ้ย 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 ปลาอะไรครับ ดู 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 ดูครับ ดูครับ ดูคันครับ ดูคัน ดูคัน ปลาอะไรครับผู้ชม ดูครับ โอ้ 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 ปลาหมอครับ โอ้ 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 เป็นปลาหมอครับ สวยอยู่ครับ เนี่ยครับผม โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ย อีกแล้วครับ อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ย อีกแล้วครับท่าน โอ้ย ใส่ไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้ย แต้มไปสามแต้มแล้วครับ เดี๋ยวออกก่อนนะครับผม 3 แต้ม เฮ้ย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรครับโอ้ ปลาหมอครับโอ้ ตัวเล็กนิดเดียว โอ้โห เป็นปลาหมอครับ โอ้ย นี่ครับผม โอ้ พอได้พอได้อยู่พอได้อยู่ มัน นี่ครับผม อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาโอ้คุณผู้ชมเดี๋ยว ดูดูครับดูครับโอ้โห โอ้ โอ้ดูหางมันนะ ดู โอ้ยดูดูดู โอ้ใหญ่จริงๆ โอ้ คันเกือบหักครับผมโอ้คุณผู้ชม โอ้โห ดู ไม่น่าเชื่อครับจะใหญ่ขนาดนี้ครับ โอ้ โอ้โห ดูครับ มันติดเหล็กครับผม คุณผู้ชม มันรัดอย่างเดียวเลย ดู ดู มันติดเหล็กนะครับผม เดี๋ยวกลัวมันขาดครับผม ดูดู โอ้ โอ้โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว สุดครับผม โอ้โห ผมครับผม วันนี้ นี่ครับ ไปครับไปลองต่อไปครับผม นี่ก็ไม่โดนเหมือนกันครับผม เหยื่ออยู่เหมือนเดิม ไปครับ โอ้นี่ได้ปูครับโอ้กัดสายโอ้ ดูครับ โอ้ ดูครับ ไปก็ไม่โดนครับ อยู่เหมือนเดิม ก็ หมายนี้ก็ มีกินบ้างนะครับผมแต่ ปลาไม่ค่อยกินนะครับผม ก็มีเห็นปลาช่อนลอยหัว ลอยอยู่นะครับผมแต่ว่าไม่กินเบ็ดนะครับผม นี่ก็ ไม่มีเหมือนเดิมครับ เก็บกลับบ้านดีกว่านะครับผม โอ้ เริ่มเก็บนะครับ ครับผม เหยื่อหมดครับน้อง โอ้ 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 เอาแล้ว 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 เอาแล้วครับ เอาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เป็นปลาอะไรอะ ดูครับ เป็นปลาอะไรครับท่านผู้ชม ดู ดู เป็นปลาอะไรครับผม โอ้ โอ้ ไอ้ดุก ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุก ไอ้ดุก โอ้ ไอ้ดุกครับ ไอ้ดุก โอ้ย ไอ้ดุกครับผม โอ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ ไอ้ดุกสวย โอ้ย ยอดครับผม โอ้ เป็น โอ้ สวยๆ ครับผม โอ้ อ่ะ เดี๋ยวเรา สวยๆ เลยครับผม ใหญ่เลยครับ ไป นี่นะครับผม ท่านผู้ชม ก็ได้ปลาไหลนะครับผม สวยๆ เลยนะครับผม ถือว่าใหญ่มากอะ นี่นะครับผม ก็ได้หนึ่งแต้ม สอง สาม นะครับผม นี่ครับ แล้วก็เป็นปลาดุก สวยครับผม แล้วก็ปลาช่อน ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผม แล้วก็ปลาหมอ เอ้า หายตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ โอ้ อยู่นี่ครับผม อยู่ในอีกตัวหนึ่งครับผม ก็นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผม ก็ไซส์สวยๆ นะครับผม ปลาดุกก็พออยู่พอกินอยู่นะครับผม วันนี้ก็น้องบาสได้แค่ปลาดุกแต้มเดียวนะครับผม ที่เหลือเป็นเบ็ดของผมเองนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มครับหมายนี้ อาจจะไปแต่ละหมายอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม ก็พอได้ใส่น้ำพริกได้ อันนี้ก็จะเป็นทำแกงนะครับผม ก็พรุ่งนี้เช้าจะให้แม่ทำกับข้าวนะครับ ก็หากับข้าวเป็นวันๆ นะครับผม เพื่อมาทำกับข้าว ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มครับหมายนี้นะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวล่ำลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ